ดูดวงชาวราศีธนูครับผมดูดวงในวันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับพฤษภาคม นะครับผมดวงใหญ่ชะตาเปลี่ยนเกิดขึ้นในโชคชะตา ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาราชสีห์มานอนซบตัก ครับดวงชะตายิ่งใหญ่เกรียงไกรเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โดยโชคครับผมก่อนอื่นหมอซันขอแนะนำให้ท่านพบ ครับผมพระไพรีพินาศครับผมศัตรูพังพินาศเป็นความเชื่อนะครับสองร้อยห้าสิบบาทและก็เหรียญปางสะดุ้งมารครับผมครับสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีเหรียญเก่านะจ๊ะครับทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้า โชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งราชสีห์มานอนซบตักแปลว่าดวงใหญ่ครับผมในดวงชะตานี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรแต่ถามว่าอึดอัดไหมมันก็อึดอัดอยู่ในโชคชะตาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินโชคชะตาในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตานี้จะพลิกเปลี่ยนแปลผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้ามันทำให้ท่านนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายก็เจ้ากรรมนายเวรเข้ามาในโชคชะตาทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่มาไล่กันนะครับผมตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดนะครับผมสิบเจ็ดเป็นยังไงตกตำแหน่งครอบครัวท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีๆเข้ามาในดวงชะตาวันที่สิบเจ็ดแปลว่าเป็นวันนี้เป็นวันที่ดี รับสิบแปดตกตำแหน่งความคล่องตัว The Temperance เกิดความคล่องตัวเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี นะครับผมสิบเก้าบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงพลิกเปลี่ยนแปลงผันคนอายุวัยกลางคนจะนำพาซึ่งการเปลี่ยนแปลงมาสู่ตัวท่าน ครับผมยี่สิบบ่งบอกถึงมนต์เสน่ห์มนต์จันทราจันทร์ซ้อนจันทร์มหาเสน่ห์เมตตามหานิยม ครับผมยี่สิบเอ็ดตกตำแหน่งปู่ฤาษีสองแสงตะเกียงทองจะนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา ครับผมยี่สิบสองตกตำแหน่งการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหารการพลิกเปลี่ยนแปลผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ครับผมยี่สิบสามบ่งบอกถึงการตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมาย ครับผมยี่สิบสี่บ่งบอกถึงถือดาบตั้งขึ้นดวงวันนี้พร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะต่อสู้แข่งแย่งชิงดี ยี่สิบห้าบ่งบอกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตานะครับ ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคยี่สิบหกบ่งบอกถึงบุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดหนักจัดเต็มแปลว่าวันนี้เป็นวันดีมากลุย ครับผมยี่สิบเจ็ดบ่งบอกถึงบุญกุศลวาสนาคนอายุน้อยกว่าจะนำพาซึ่งถ้วยเหรียญทองโอกาสทองจังหวะดีๆเข้ามาสู่ตัวท่าน ยี่สิบแปดนะครับผมบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงพลิกเปลี่ยนแปลงผันพัฒนาอย่างก้าวโดด ยี่สิบเก้าบ่งบอกถึงครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรอง นะครับผมสามสิบตกตำแหน่งชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพชรวายดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค เพราะฉะนั้นในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาท่านจงเลือกหนทางที่จะสว่างให้กับตัวเองอย่าไปเลือกทางไม่ดี นะผมเลือกแต่สิ่งดีๆเข้ามาเพราะว่าดวงชะตานี้จะมีเกณฑ์ดวงใหญ่เปลี่ยนแปลงพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผัน นะผมสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านอดทนอดกลั้นเราอยู่ในศีลธรรม ครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับบีบมันเอาไว้เหยียบมันเอาไว้ถึงแม้ต้องการแค่ไหนเลือดกำเดาจะไหลแค่ไหนนะผมสดส่งองเอวมันทนไม่ไหวแล้วข้าพเจ้าต้องการสิ่งนั้นครับอดทนอดกลั้นเอาไว้ ครับผมอดทนอดกลั้นเทวดาจะเข้าข้างอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น ท่านจะส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองเข้ามาประเดประดังทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย ครับผมท่านจะได้รับข่าวดีเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune หมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดมันถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ สิ่งที่ชอบจะบังเกิดรับดวงชะตาของคุณยังตกตำแหน่ง Hanged Man ในช่วงชะตาบางช่วงเพราะฉะนั้นมันจะรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่นะผมเพราะอย่างนั้นใจใหญ่เข้าไว้พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างตั้งมั่น แต่เอมเบอร์นักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังประสบความสำเร็จการปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาเสียที่ไหนให้ท่านลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันสุขสมสมหวังดังใจหมายได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่แต่ผมท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังทำให้ท่านเกิดความแช่มชื่นให้ท่านวางแบบแผนมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดสองเหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์หรือโชคเอาแน่เอานอนไม่ได้ในโชคชะตาดวงชะตานี้ต้องต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาโชคชะตานี้ใช่ธรรมดาซะที่ไหนเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาแล้วผมโอกาสทองจังหวะดีๆเข้ามาแต่ว่ามีปีศาจหมู่มารคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาท่านต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวให้ท่านลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำอย่างมีความสุขเกิดความสุขสมสมหวังดังใจหมายอัศวินขี่ม้าถือดาบปาดประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูเหี้ยนเตียนด้วยบุญกุศลวาสนาการส่งมอบถ้วยทองเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาสู่ตัวท่าน แล้วผมอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวด้วยบุญกุศลวาสนานั่งอยู่เฉยๆเงินล้านก็หล่นใส่พระราชาแห่งถ้วยจะนำพาซึ่งความประสงค์สำเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา นะครับผมสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านพระราชาถือดาบบ่งบอกถึงความตั้งมั่นนะครับผมเอาจริงเอาจังดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาซะที่ไหน นะครับผมจิตใจที่อ่อนโยนจะนำพาซึ่งความสำเร็จเพราะฉะนั้นท่านจงเป็นคนดีอยู่ในศีลธรรมและดวงชะตาของท่านจะเปิดครับปีศาจหมู่มารนางมารร้ายมีไหมมีแต่อดทนอดกลั้นอย่างเต็มกำลัง ด้วยบุญกุศลวาสนาพระราชาส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มเหรียญใหญ่เริ่มตกตำแหน่งในดวงชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคแล้วผมมีดดาบปากเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวดวงชะตานี้แล้วผมจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองตกตำแหน่งเอ็มเพสหัวใจพองโตหารคู่เกิดความแช่มชื่นหัวใจพองโตเข้ามาประเดประดังนะครับมันจะมีความสุข ครับผมด้วยเรื่องราวต่างๆโสดจะได้มีแฟนมีแฟนอยู่แล้วจะได้สุขสมสมหวังดังใจหมายจะได้รับข่าวดีข่าววิวาห์ข่าวมงคลครับผมในโชคชะตาให้ท่านริเริ่มเริ่มต้นการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นอะไรใหม่ๆจะเป็นไปได้ด้วยดีนะครับดวงชะตาเปิดรับทรัพย์โดยโชคอัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทองนำพาซึ่งความสำเร็จดวงนี้จะเป็นไปได้ด้วยดีสุขสมสมหวังดังใจหมาย ครับผมเพราะฉะนั้นค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันนะครับค่อยๆยืนหยัดด้วยตัวท่านเอง ครับผมสิ่งดีๆจะได้บังเกิดครับผมพยายามยืนหยัดด้วยตัวท่านเองอย่าไปสนใจอะไรมากมายมากในชะตาชีวิตที่จะเข้ามา พยายามเลือกหนทางใดหนทางหนึ่งเลือกอย่างเดียวพออย่าทำให้วุ่นวายกับชีวิต ครับผมโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาถือดาบตั้งขึ้นบ่งบอกแปลว่าพร้อมที่จะไฟแต่ว่ามันจะทำร้ายตัวเองด้วยนะแต่มันก็เป็นเรื่องปกติเจ็บก็เจ็บก็แค่นั้นเอง ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นจะประเดประดังเข้ามาจิตใจที่อ่อนโยนนำพาซึ่งความสำเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเทพเทวดาค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพดุบายรับดวงนี้อยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวครับ The Magician สายยานทวยเทพนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภแก้วแหวนเงินทองนำพาซึ่งความสำเร็จการชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพดุบายนะบังเกิดขึ้นในโชคชะตามีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตาบังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตานี้อดทนอดกลั้นเข้าไว้ ท่านจะรู้สึกเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาประเดประดังทำให้ท่านรู้สึกย่ำแย่รู้สึกอึดอัดเพราะฉะนั้นดวงชะตานี้จะควรที่จะต้องริเริ่มเริ่มต้นอะไรใหม่ๆการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบครับผมท่านใดจะดูดวงกับหมอซันทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้าหนึ่งคำถามหมอซันเปิดไพ่ตอบให้สองร้อยบาทเท่านั้นครับส่งคลิปตอบให้กับท่านนะครับผมขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายครับสวัสดีครับ